กินแล้วก็ต้องรู้จักทำงานทำการ นวดเข้าไป นวดเข้า นะแค่นั้นเองนะ ทำงาน ให้รู้จักมั่ง หลุดมือแล้วก็รู้จักทำงานทำการ นวดเข้าไปนะนวดเข้าไป ไอ้ตรงไหนนุ่มๆอ่ะนวดเข้าไป งานของแกนะหนักเหลือเกินเนาะ นอนซินี่ อันที่จริงแมวตัวนี้เขานวดนะเขามีความรู้สึก เห็นไหมนอนก็ยังนวดทำงานแบบขี้เกียจไง ทำเหมือนกัน กลางมือกลางไม้นวดเข้าไปแต่ขี้เกียจยืน นอนนวดเอาเสียอย่างนั้นนะ เอาเข้าไป ห้องนอนต้องยกให้เขา ค่ะ เราต้องไปนอนอีกห้องหนึ่ง นอนห้องนี้ไม่ไหว เหม็นสาบแมว เหม็น มันไส้ อันที่จริงแมววิเชียรเป็นแมวที่สะอาดนะคะไม่มีกลิ่นสาบค่ะ พี่อ้อยเองก็พากไปอย่างนั้นเองอ่ะอันที่จริงเนี่ยแมวตัวนี้เขาน่ารักค่ะ เขาสวย แล้วก็แสนรู้ด้วยนะคะเลี้ยงเข้ามาเนี่ยเข้าปีที่6แล้ว น่ารักจริงๆค่ะ และเหลือตัวเดียวนี้ด้วยค่ะเลี้ยงมาตั้งหลายตัว เนี่ยค่ะอันนี้ผ้าห่มที่ปูให้เขานอนนะคะเนี่ย ก็จะมีความสุข บางทีก็จะเข้าไปนอนอยู่ข้างในนั่นแหละ เอาหน้ามุด ตรงนั้นตรงนี้มั่งเล่นอยู่คนเดียวดูเขามีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ ในบางวันเนี่ยตาเขาออกจะสีฟ้ามากนะ บางครั้งเป็นสีเทา บางครั้งก็เป็นสีนิล เอาแน่กับอารมณ์เขาไม่ได้ นะคะ แต่เขาฉลาดเวลาเราพูดอะไรมาเนี่ยเขาฟังเขารู้เรื่อง เดี๋ยว นี่ลูกนี่ข้างบนนี่นี่นะ แสนรู้ มา เนี่ยค่ะวิเชียรมาศแท้เลยนะคะ มีด่างอยู่9จุด มีหู2มีจมูกนะ มีใบหน้าเขาหน้าดำๆเหมือนฝานฟ้าหน้าดำ มีมือ เป็นจุดเด่นนะคะมีหางดำนะคะ มีขาดำแล้วก็มีไข่ดำด้วย เพราะฉะนั้นแล้วแมวตัวนี้ถูกจุดถูกลักษณะมากเลย เขาจะอยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านเป็นขันทีค่ะไม่มีเมียค่ะ เพราะว่าเรา จับเขาตอนแล้วค่ะทำหมันไปแล้ว กลัวเขาออกไปแล้วเขาไม่กลับมานะคะ เขาทำหมันตอนประมาณ9เดือนนะคะ เขาจากนั้นเขาเป็นหนุ่มบริสุทธิ์ ผุดพองเลย แล้วเขาจะรักบ้านอยู่ในบ้านค่ะเขาจะรักพี่รักน้องรักลูกรักหลานของเขา เขารักทุกตัวค่ะใครมาพี่อ้อยเอาแมวมาเลี้ยงที่นี่นะ หลากหลายพันธุ์ผสม พันธุ์ขอเข้ามาพันธุ์ที่ เขาเอามาปล่อยทิ้ง จนทุกตัวเนี่ยตายไปหมดแล้วค่ะ6 ปีเข้ามาเนี่ยค่ะ แมวแต่ละตัวที่เอามาหลังจากแม่ของเขาเนี่ยแม่ของวิเชียรตายเนี่ย เอามาเลี้ยงเป็น10 ตัว20 ตัว อายุสั้นมากค่ะ เพราะว่าเขาออกไปข้างนอกถูกรถชนบ้าง นะป่วยตายบ้าง ทั้งที่เราดูแลเป็นอย่างดีนะคะดูแลดีมากๆเลยแต่เขาเหมือนบุญเขามีกับเราเพียงแค่นี้ ตัวนี้มีบุญใหญ่บุญเยอะค่ะ นี่เขาปีที่6แล้วค่ะเดือนกรกฎานี่ครบ6 ปีเต็ม ดูสิ ใบหน้าเขา เขาน้อยน้อยน้อยครั้งนะที่เขาจะให้เห็นตุ๊กตาเขาเนี่ยเขาหวงมาก เขาหวงบางทีเราถ่ายใกล้ๆเขาจะหลับตานะคะ เขาจะไม่ยอมให้เห็น เอาละแค่นี้นะแมวแสนรู้ เนี่ยค่ะนอนเป็นเพื่อนกันค่ะอยู่ในบ้าน เขาค้ำคูณกันค่ะ ยามจะตกอับก็ไม่ตกอับมีกินอยู่ตลอด ขอให้โชคดีนะแมวนะขอให้โชคดีนะพี่อ้อยนะ